ก็วันนี้เราก็มาเที่ยวตำบลหัวดงกันนะคะตำบลหัวดงเป็นตำบลเก่าแก่ของจังหวัดพิจิตรนะคะ เราก็มีขนมที่อร่อยเยอะมากมายหลายอย่างเลยค่ะ และเราก็มีสมาชิกพี่ๆทุกคนจะมียายรอด มีพี่เชา มีลำเพน มีจอย พี่ชวนพิษ พี่ปู เป็นเครือข่ายอยู่ในชุมชนเรา เวลาเราไปลงทาน เราไปทำบุญกันที่ไหน เราก็จะชวนกันไปค่ะ เวลามีกิจกรรมของพึ่งตน ถ้าจะให้ทีมของพวกเราไปช่วยอย่างเงี้ยค่ะ แค่ชวนค่ะ เขาก็ไปกันแล้ว เพราะว่าทุกคนมีจิตที่จะเป็นสาธารณะ เป็นจิตอาสากันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำเผือกค่ะ เผือกเนี่ยเราทำกันตกเดือนหนึ่งประมาณ2ครั้ง แล้วเอาไปส่งตามร้านกาแฟค่ะ จะเป็นรายได้เสริมให้กับชุมชนบ้างในบางส่วนนะคะแล้วก็เราขายในเพจของเพจมิตรค่ะ เพจมิตรที่ช่วยเหลือกลุ่มพึ่งตนที่เราไปรวมตัวกันอยู่ที่บ้านพ่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าเราทำขนมอะไรบ้างนะคะ
กำลังฝานเผือกเพื่อที่จะทอดค่ะ เราจะเอาเผือกมาแล้วเราก็ปอกเปลือกแล้วก็ไปล้าง ล้างเสร็จแล้วก็มาผ่า แล้วก็ฝานค่ะ ฝานเสร็จแล้วเราก็นำไปทอด ทอดพอใกล้จะสุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลในกระทะ ใส่น้ำตาลในกระทะแล้วเสร็จเรารอให้มันเหลือง แล้วเราก็ตักออกมา ตักออกมาแล้วก็มาซับน้ำมันออกค่ะ
ข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวสังขยาเราก็จะห่อให้นะคะ
อันนี้กำลังห่อข้าวเหนียวสังขยาค่ะ
ห่อยังไงคะ
อันนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้พับอย่างนี้ แล้วอันนี้ตรงมุมแล้วก็อันนี้ก็พับลงไปอย่างนี้นะคะ เวลาหุบลงมันจะได้ไม่แตก
อันนี้เป็นขนมโคที่เรากำลังจะทำนะคะ ขนมโคจะเป็นขนมที่ไส้เดียวกับขนมใส่ไส้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้ม ขนมโคจะเป็นไส้ที่มีความหอมของเทียนอบ แล้วก็กินกับน้ำกะทิ คล้ายๆน้ำกะทิบัวลอย เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการทำกันนะคะ อันนี้เป็นไส้ขนมโค เดี๋ยวเรามาต้มขนมโคกันนะคะ เดี๋ยวเขาลอยขึ้นมาก็เอาเลยค่ะเขาจะลอยก็คือสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็คนหนึ่งครั้งเพื่อให้เขาไม่ติดพื้นหม้อนะคะ พอเขาลอยขึ้นมาเราก็เอามาใส่ในน้ำอุณหภูมิห้องแล้วเราก็ตักจากนี้ไปใส่ในหม้อกะทิได้เลย อ่ะลอยแล้วนะ เขาจะทยอยสุกทยอยสุกแล้วก็ทยอยลอยขึ้นมา นี่เราก็เอามาใส่ในน้ำ อุณหภูมิห้องเรานะคะ อันนี้ก็คือเอาขนมโคที่เราทำเสร็จแล้วต้มเสร็จแล้วใส่ในกะทิของขนมโคที่เราเตรียมไว้เอาใส่ไปในกะทิได้เลย ไส้ก็จะหวานและหอมเทียนอบค่ะ อ่ะลองเลย ร้อนนะ ร้อนนะ ร้อนไหมจะร้อนไหมลองก่อนนะ <laughs> ไม่ร้อนมากหรอก
อธิบายค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าชอบมากก็คือมันสำปะหลังกะทิสด เราจะใช้กะทิสดเป็นตัวราดเนื้อมันเข้าไปนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ
อันนี้เนื้อมันจะนุ่มแบบเนื้อขนมมันนุ่มแบบละลายในปากเลยอะ
ใช่ค่ะ แล้วมันจะมี
แล้วก็กะทิมัน หอมหอมเค็มๆนิดๆ อร่อยอร่อยมากมากเลยมิน่าลูกค้าเอาแบบนี้
อร่อยทุกอย่าง
อืม
เนื้อมันเขาจะละลายในปากไหม
ใช่ อืม เป็นแล้วค่ะ
อันนี้เป็น signature ของเรานะคะ เขาเรียกว่าข้าวแตนมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นของดีของตำบลหัวดงเรา ที่อื่นน่าจะหากินได้ยากเหมือนกันนะคะ หลังๆนี้มันจะหายไปแล้ว มันจะเริ่มหายไปเพราะว่าไม่มีใครทำเราก็เลยเอากลับมาทำค่ะ ให้ลองชิมข้าวแตนมะพร้าวอ่อน แล้วก็เดี๋ยวดูสีหน้าว่าท่าทางจะเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนเขาจะกินกันแบบนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะก็ขอเป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ
ลองดู ลองดู
ชิมเลยนะคะ ใครอยากมาชิมก็ต้องมาที่
หัวดง
จังหวัด
พิจิตร
โอเค กัดเลยนะ อันแรกคือกรอบแล้วก็มัน คือด้วยความที่แบบมันไม่ต้องโรยน้ำตาลอะไรแล้วเนาะ มันจะแบบว่า
ใช่ อันนี้เราคลุกน้ำตาลกับเกลือเบาๆไม่เยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้เปิดร้านเล็กๆที่จะทำขนมให้คนอื่นได้กินได้มาลองกินกันเราไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องรวยเราเน้นว่าคนกินมีความสุขไหมเนาะแล้วก็เอาแค่นี้พอค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ